รับซื้อเหรียญหลักสิบหลักร้อยหลักพันจริงหรือเปล่าคลิปนี้มารับฟังข้อมูลกันนะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีทักทาย เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin FC นะครับบันทึกคลิปเผยแพร่คลิปวันนี้วันที่ห้าพฤษภาคมนะครับนะวันอาทิตย์ที่ห้านะครับ รีวิวเหรียญก่อนละกันนะครับสองเหรียญสองเหรียญนี้ผมเตรียมจัดส่งให้กับ พี่ๆนะครับพี่เป็น นักสะสมเป็นพ่อค้านะครับนี่ผมลงขายไปเมื่อวานนะครับในกลุ่มในกลุ่มซื้อขายนะครับก็คือเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับแล้วก็เหรียญสิบบาทปีสี่สี่นะครับ นะอันนี้รีวิวก่อนจัดส่งนะครับเหรียญหลักๆที่เน้นรับซื้อก็คือปีสามหนึ่งนะครับเหรียญปีสี่สี่เนี่ยอันนี้ก็คือประมาณว่าแถมไปนะครับอ่ามาดูเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งก่อนนะครับทำไมถึงขายได้นะครับเพราะว่าเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งเป็นเหรียญที่มีการผลิตน้อยนะครับผลิตน้อยเป็นลำดับที่สองนะครับลำดับที่หนึ่งเหรียญสิบบาทก็คือปีสามสามแต่ว่าปีสามสามอ่ะ หายากเหลือเกินนะครับในระบบหมุนเวียนแทบจะไม่มีนำออกมาใช้นะครับ จะเล่นปีสามหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ ตัวติดลำดับที่สองนะครับปีสามสามผลิตหนึ่งร้อยเหรียญปีสามหนึ่งผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับราคารับซื้อจะเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทราคาตามสภาพนะครับ อ่าอันนี้รีวิวก่อนจัดส่งนะครับสำหรับเหรียญสองเหรียญนี้นะครับซื้อจริงขายจริงนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับนอกจากเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งแล้วนะครับปีสามหนึ่งอาจจะหายาก
มาดูกันต่อนะครับ
สักนิดหนึ่งนะครับลองมาดูเหรียญที่หาง่ายกว่าปีสามหนึ่งสักหน่อยก็ได้นะครับก็คือเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง สี่สองนะครับปีสี่หนึ่งนะครับจำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญส่วนปีสี่สองผลิตล้านต้นๆนะครับมีราคานะครับขอใช้คำว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญละกันนะครับเพราะว่าราคาไม่ได้แพงอย่างที่บางท่านคิดนะครับสิบบาทปีสี่หนึ่งสภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานถ้าเป็นปีสี่หนึ่งรับซื้อเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทนะครับส่วนปีสี่สอง สภาพผ่านการใช้งานนะครับรับซื้อตอนนี้เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทถ้าเป็นปีสี่สองสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยบาทนะครับอันนี้เหรียญสิบบาทหาง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับพบเจอกันบ่อยนะครับสี่หนึ่งกับสี่สองนะครับ
มาดูเหรียญสิบบาท
กันต่ออีกสักรุ่นนะครับเหรียญรุ่นนี้สอบถามกันมาบ่อยเหลือเกินนะครับมีบางท่านส่งรูปมาให้ผมดูนะครับแล้วบอกว่าซื้อเหรียญละเท่าไหร่นะครับพอผมตอบไปว่า แบบปกตินะครับเนี่ยแบบปกติด้านก้อยกับด้านหัวตรงกันแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับบางท่านก็โวยวายนะครับโวยวายไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า ไปดูคลิปไปติดต่อไปคุยกับเพจมิจฉาชีพไว้นะครับเพราะว่าเพจมิจฉาชีพอ่ะเขาจะหลอกให้ราคาสูงๆนะครับถ้าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกแบบเนี้ยแบบปกติ หัวกับก้อยตรงกันนะครับเพจมิจฉาชีพให้ราคาเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าจะต้องทำใบรับประกันนะครับทำใบรับประกันก็คือจะหลอกล่อให้เราโอนเงินก่อนนะครับโอนเงินสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็แล้วแต่นะครับโอนเงินให้เขาก่อนแล้วจะซื้อเหรียญในราคาหลักหมื่นหลักแสนอันนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหรียญกาญจนาภิเษกแบบปกติเนี่ยลองเข้าไปดูในกลุ่มซื้อขายนะครับ เหรียญละสิบห้าบาทยังขายออกไม่ค่อยได้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับเหรียญหนึ่งไม่น่าจะเกินสิบสามบาทนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญแบบปกติแบบเนี้ยนะครับหัว ก้อยตรงกันนะครับเรายังพบเจอกันบ่อยๆในระบบหมุนเวียนนะครับมาเสนอราคาหลักหมื่นหลักแสนมิจฉาชีพทั้งนั้นอย่าไปหลงเชื่อนะครับอันนี้คือมาแจ้งเตือนเรื่องเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้อีกสักหนึ่งรุ่นละกันนะครับมาดูเหรียญห้าบาทกันบ้างนะครับเหรียญห้าบาทเน้นที่เจอกันบ่อยๆละกันนะครับแล้วก็สามารถขายได้จริงๆก็คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ
มาดูกันต่อนะครับนะครับ
อ่านี่นะครับก็พบเจอกันบ่อยๆพบเจอกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีสี่หก อ่าโอเคนะครับแสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับ นี่นะครับสองห้าสี่หก สองห้าสี่หกนะครับ ในมือผมเนี่ยมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหรียญนะครับ ยังพบเจอกันบ่อยๆราคาก็เล่นกันแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ อ่านี่ปีสี่หกนะครับ ใครมีแบบนี้ขายได้แน่นอนนะครับอ่าไม่ขายผมขายที่ไหนก็ขายได้นะครับเพราะว่าเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ย อ่าเล่นกันทุก ทุกเพจทุกช่องนะครับรับซื้อราคาอยู่แค่หลักร้อยต้นๆนะครับ อ่าใครมีต้องการจะขายก็สามารถถ่ายรูปส่งมาได้นะครับถ่ายรูปด้านก้อยด้านหัวให้ชัดๆนะครับแล้วผมจะประเมินราคาให้นะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับใครมีเหรียญแบบที่รับซื้อสามารถส่งมาขายได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ